ฮ่องสอนครับ กับขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นอย่างสูง ประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อถอดบทเรียน ด้านการประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหา ไฟป่าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยเครือข่ายสื่อโทรทัศน์หกราย เครือข่ายสื่อวิทยุสามราย เครือข่ายสื่อหอกระจายข่าวหมู่บ้านและชุมชนหกราย เครือข่ายสื่อออนไลน์สองรายสามราย และเครือข่ายด้านการทำงานด้านประชาสัมพันธ์สิบราย วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญ
ไม่ หยิ่งหรืออะไรนะแต่ว่า ไม่ที่หน้าตาก็สวยเหมือนกันไปหมดหล่อเหมือนกันไปหมด ถ้าไม่มีจุดเด่นอะไรนะ
แม่เราใส่หน้ากากเราจำไม่ได้
นะไอ้บางคนนะ
นะคะเราก็จะใช้วิธีการทำไงเพราะว่าเราต้องอนุรักษ์ พระธาตุกองมูลเนี่ยนะส่วนมากจะมีต้นไม้เยอะโดยเฉพาะใบตองตึงนะ
ที่ไม่ร้อนที่ไม่